ให้เทศบาลตำบลทับมาได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการวางรากฐานการพัฒนาท้องถิ่นให้กับพนักงาน
เทศบาลตำบลทับมานำประชาชนและนักเรียนเสริมสร้างการเรียนรู้ตามรอยพ่อหลวง ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ จังหวัดระยองมุ่งให้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายชูชาติคงทนรองนายกเทศมนตรีตำบลทับมาพร้อมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลทับมา ผู้นำชุมชนประชาชนในพื้นที่และครูนักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดทับมา เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างการเรียนรู้ตามรอยพ่อ ประจำปีงบประมาณ 2568 ที่ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ ตำบลแม่น้ำคู้ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง โดยรับฟังการบรรยายการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร และเยี่ยมชมฟาร์มแกะการเลี้ยงหมูแคระการพัฒนาการปรับภูมิทัศน์เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดระยองภายในพื้นที่ของศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริดังกล่าว นอกจากนี้ยังได้เข้าเยี่ยมชมดอกไม้เมืองหนาวภายในอาคารนิทัศน์พรรณพฤกษา บริษัท PTTLNG ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง โดยเป็นการนำความเย็นเหลือทิ้งมาใช้ประโยชน์ในการใช้ปอลูกไม้ดอกเมืองหนาว อาทิทิวลิปดารารัตน์และไฮเดรนเยีย ทั้งนี้โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้ศึกษาเรียนรู้ถึงพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจและแนวทางพระราชดำริตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตรและนำความรู้ที่ได้รับมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันและประกอบอาชีพรวมทั้งสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตรอีกด้วย